สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพลอยพาเรียนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ บทที่สอง เรื่องการบวกจำนวนสองจำนวน ที่ผลบวกไม่เกินสิบ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย และหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ สองจุดหนึ่ง การรวมจำนวนสองจำนวนค่ะ ให้นักเรียนนำหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมา แล้วเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน้าที่ หกสิบสี่ ถึง หกสิบแปด กันนะคะ เด็กๆเปิดขึ้นมาที่บทที่สองค่ะ การบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินสิบ เด็กๆดูที่รูปภาพกันก่อนนะคะ เด็กๆคิดว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนคะ สถานที่แห่งนี้ก็คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ มาดูกันสิคะว่าในโรงเรียนเขากำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย ดูที่เด็กผู้หญิงสองคนแรกกันก่อนเลยนะคะ เขากำลังเก็บขวดทิ้งลงไปในถังขยะนั่นเองค่ะ และเด็กผู้ชายสองคนนั่น คนหนึ่งกำลังใช้ที่คีบขยะ คีบขยะขึ้นมา อีกคนหนึ่งกำลังถือถุงขยะสีดำ เอาไว้ใส่ขยะที่เพื่อนกำลังคีบขึ้นมานั่นเองค่ะและก็มีคุณครูอยู่ด้วยนะคะหนึ่งคน เอ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าทำไม ถังขยะถึงได้มีเยอะจัง และก็มีหลายสีด้วย เด็กๆอยากรู้กันไหมคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้ฟังเองค่ะ เราไปดูกันเลย แทนแทนแทน และนี่ก็คือถังขยะทั้งสี่ถังค่ะ สีสีเลย ทำไมถึงมีถังขยะเยอะจัง ก็เพื่อเอาไว้แยกขยะก่อนทิ้งไงล่ะคะ ลดของเสียและก็ลดโลกร้อนด้วยค่ะ เรามาดูถังขยะอันแรกกันเลย ถังแรกเป็นสีเหลือง ตรงกลางจะมีรูปคนกำลัง เอามือยื่นลงไปที่ตะกร้านะคะ ถ้าเจอแบบนี้ ก็คือถังขยะทั่วไปค่ะ เป็นถังขยะที่ใส่ขยะที่ย่อยสลายยากค่ะ เป็นขยะไม่มีพิษ แต่ก็จะเปื้อนอาหารนั่นเอง เช่น พวกโฟม พวกถุงพลาสติก พวกซองขนม ดังตัวอย่างด้านบนเลย ถังขยะอันที่สองคือถังขยะรีไซเคิลค่ะ ก็จะเป็นพวกขวดน้ำ แก้วน้ำ กล่องกระดาษ หรือพวกโลหะ เราก็จะนำมาใส่ในถังขยะที่มีรูปตรงกลางเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ต่อไปถ้าเจอสัญลักษณ์แบบนี้ ก็เป็นถังขยะเปียก เอาไว้ใส่เศษอาหารนั่นเองจ้า เศษอาหารต่างๆ และก็พวกใบไม้ที่ย่อยสลายได้ค่ะ ส่วนถังขยะอันสุดท้ายเป็นถังขยะสีแดง นี่คือถังขยะที่ใส่ขยะอันตราย ขยะอันตรายก็คือขยะที่มีพิษค่ะ เป็นขยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะที่เป็นสารเคมีนั่นเอง มีพวกขวดยา หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง กระป๋องสเปรย์ โทรศัพท์ และแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆก็ได้รู้จักในถังขยะทั้งสี่ถังแล้ว เวลาเด็กๆจะทิ้งขยะ อย่าลืมแยกขยะก่อนทิ้งกันนะคะ เรามาดูกันต่อจ้า ต่อไปเราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ มาดูกันเลย เอ๊ คุณครูมีรูปภาพขึ้นมา ในรูปภาพมีอะไรบ้างคะ เรามาดูกันค่ะ มีเด็กสองคนนะคะกำลังนั่งอยู่นั่นเอง คนแรกเขามีชื่อว่าแก้วตา และอีกคนนึงเป็นผู้ชายเขามีชื่อว่าต้นกล้าค่ะ แก้วตามีตัวนับอยู่ในแก้วทั้งหมดห้าตัว ส่วนต้นกล้ามีตัวนับอยู่ในแก้วทั้งหมดห้าตัวเหมือนกัน ทั้งสองคนนี้เขาจะเอาตัวนับมาทำอะไรกันนะ เรามาดูกันเลย นี่ค่ะ แก้วตาเอาตัวนับออกมาจากแก้วสองตัว ส่วนต้นกล้าเอาตัวนับออกมาจากแก้วทั้งหมดห้าตัว ทั้งสองคนเอาตัวนับขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ และเขาก็จะนำตัวนับมารวมกัน เอ เด็กๆคิดว่าตัวนับของแก้วตาสองตัว รวมกับตัวนับของต้นกล้าห้าตัว จะเป็นเท่าไหร่คะ เด็กๆคิดกันออกหรือยังคะ เรามาดูกันเลย แก้วตาและต้นกล้าตอบมาแล้วค่ะว่ามีทั้งหมดเจ็ดตัว มันเจ็ดตัวจริงไหมนะ ถ้าอย่างนั้นเรามานับพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวนับของแก้วตาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวจริงๆด้วยค่ะเด็กๆ ตัวนับของแก้วตาสองตัว รวมกับตัวนับของต้นกล้าห้าตัว เป็นเจ็ดตัวนั่นเองค่ะ และ รูปภาพเหล่านี้ก็อยู่ในบทเรียน หน้าที่หกสิบสี่ค่ะ เรามาดูหน้าต่อไปกันดีกว่านะคะ เด็กๆดูหน้าที่หกสิบห้านะคะ เรามาดูรูปแรกกันเลย มีเด็กผู้หญิงอยู่สองคนค่ะ เขานำขวดน้ำมาจะทิ้งลงที่ถังขยะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า ถังขยะสีเหลือง และมีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางแบบนี้ คือถังขยะอะไรนะ ถังขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ ถังขยะรีไซเคิลก็จะใส่พวกขวด พวกแก้ว พวกพลาสติก พวกกระดาษนั่นเอง เรามาดูกันต่อเลยค่ะ เด็กผู้หญิงคนแรกนะคะ เขาเนี่ยนำขวดมาทิ้งทั้งหมดสามขวด และเด็กผู้หญิงคนที่สองนำขวดมาทิ้งหนึ่งขวดค่ะ ถ้าเด็กสองคนทิ้งขยะรวมกันในถังขยะใบนี้ จะมีขวดในถังขยะทั้งหมดกี่ขวดนะ เรามานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ขวดนั่นเอง เมื่อรู้แล้ว เรามาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนกันค่ะ เด็กผู้หญิงคนแรกนะคะ มีขวดสามขวด ก็เขียนจำนวนสามค่ะ รวมกับเด็กผู้หญิงคนที่สอง มีขวดหนึ่งขวด ก็เขียนจำนวนหนึ่งค่ะ จะได้เป็นสามรวมกับหนึ่ง เป็นสี่ค่ะ จำนวนสี่ก็คือจำนวนสามกับหนึ่งรวมกันนั่นเอง มาดูรูปที่สองกันต่อค่ะ เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงมีกล่องนมสี่กล่อง และเด็กผู้ชายมีกล่องนมสองกล่อง เขาจะทิ้งลงไปในถังขยะค่ะ เอ แล้วทิ้งรวมกัน จะรวมเป็นกล่องนมทั้งหมดกี่กล่องนะ เรามานับกันค่ะ ผู้หญิงมีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า รวมกันก็จะได้เป็นหกกล่องนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนกัน ผู้หญิงคนแรกมีสี่กล่อง เขียนเลขสี่ รวมกับ ผู้ชายมีสองกล่อง เขียนเลขสอง สี่รวมกับสอง เป็นหกค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ต่อไปผู้ชายสองคน คนแรกมีกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ อยู่ทั้งหมด ห้ากระป๋องค่ะ และก็คนที่สองมีกระป๋องน้ำอัดลมอยู่ทั้งหมด สามกระป๋องค่ะ เด็กๆคะ ทั้งสองคน ถ้าทิ้งกระป๋องน้ำอัดลมลงไปในถังขยะแล้ว เอ จะมีกระป๋องรวมกันอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เด็กๆ ลองช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ คิดกันออกหรือยังคะ เรามาดูกันเลยนะ คนแรกมีห้ากระป๋อง คนที่สองมีสามกระป๋อง รวมกันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกระป๋องนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ห้า รวมกับสามเป็นแปดค่ะ เด็กๆเติมคำตอบลงไปได้เลยนะคะ ในช่องว่างค่ะ ห้ารวมกับสามเป็นแปดค่ะ เรามาดูหน้าที่หกสิบหกกันต่อนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน มาดูที่รูปแรกกันเลย รูปนี้นะคะเป็นรูป ถังขยะที่มีขยะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีคนใส่ขยะในถุง ผูกถุง เอามาทิ้งเพิ่มอีกค่ะ รูปแรกเลยเป็นการทิ้งกระป๋องสเปรย์นั่นเอง ทิ้งในถังขยะที่มีรูป หัวกะโหลกแบบนี้ เอ๊ะ ถังขยะที่มีรูปหัวกะโหลกแบบนี้ เป็นถังขยะอะไรนะ ถังขยะอันตรายนั่นเองค่ะ เด็กๆดูที่ถังขยะนะคะ ในถังขยะมีขวดสเปรย์อยู่สามกระป๋อง เสร็จแล้วมีคนกำลังนำเอามาทิ้งเพิ่มอีกสี่กระป๋อง สามกับสี่ รวมกันได้เท่าไหร่คะ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ เด็กๆสามารถใช้นิ้วมือชูขึ้นมา ตอนแรกมีอยู่สาม ชูนิ้วขึ้นมาสาม และเพิ่มมาอีกสี่ ชูนิ้วขึ้นมาสี่ แล้วนับรวมกันได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นเจ็ดเหมือนกันค่ะ ข้อนี้เราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนแบบนี้ค่ะ มีอยู่สาม เพิ่มอีกสี่ รวมเป็นเจ็ดค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ในถังขยะมีถ่านไฟฉายค่ะ อยู่ทั้งหมดสองก้อน แล้วก็มีคนกำลังจะนำมาทิ้งเพิ่มอีกหกก้อน เอ ตอนแรกมีอยู่สอง แล้วเพิ่มมาอีกหก จะกลายเป็นจำนวนเท่าไหร่นะ มานับกันเลยนะคะ เด็กๆชูนิ้วมาก็ได้นะ ชูขึ้นมาสองนิ้วก่อน และชูเพิ่มมาอีกหกนิ้ว แล้วก็มานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จำนวนแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้นมีอยู่สอง เพิ่มอีกหก รวมเป็นแปดค่ะ ข้อต่อไป เด็กๆดูสิคะ ในถังขยะมีหลอดไฟอยู่ทั้งหมดจำนวนกี่หลอดเอ่ย หกหลอดนะคะ แล้วมีคนกำลังกำลังจะนำหลอดไฟมาทิ้งเพิ่มอีกสี่หลอด เอ ตอนแรกมีอยู่หก แล้วเพิ่มมาอีกสี่ จะรวมเป็นเท่าไหร่นะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ มีอยู่หก เพิ่มมาอีกสี่ รวมเป็นเท่าไหร่นะ คิดกันออกไหมคะ มาดูกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่หก เพิ่มอีกสี่ รวมเป็นสิบนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเติมคำตอบไปได้เลยค่ะ สิบค่ะ เป็นอย่างไรคะ ที่เด็กๆคิดเอาไว้ถูกต้องไหมคะ เด็กๆดูหน้าที่หกสิบเจ็ดนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนค่ะ ตัวอย่างเป็นรูปขวดนะคะ มีขวดอยู่ด้วยกันสองสีค่ะ ก็คือสีชมพู แล้วก็สีเขียว ขวดสีชมพูมีอยู่สาม ขวดสีเขียวมีอยู่สาม เมื่อนำมารวมกันก็จะได้หกขวดนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ เขียนอย่างไรนั้นให้มาดูที่ด้านล่างเลยค่ะ ขวดสีชมพูมีอยู่สามขวด ก็คือเลขสามนั่นเอง กับขวดสีเขียวมีอยู่สามขวด ก็คือเลขสามเหมือนกันค่ะ ก็จะเขียนเป็นสามกับสาม เมื่อนำมารวมกันแล้ว ได้ทั้งหมดหกขวดก็จะได้เป็นสามกับสามเป็นหกค่ะ และนี่ก็คือวิธีการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ให้เด็กๆลองเขียนตัวเลขแสดงจำนวนเอง ที่ข้อด้านล่างเลยค่ะ เป็นข้อของหลอดไฟ แล้วก็ข้อของถ่านนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เราจะไปดูเฉลยกันค่ะ ระหว่างทำ สต็อปวิดีโอของคุณครูไว้ก่อนนะคะ พอทำเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูต่อค่ะ เด็กๆทำกันเสร็จหรือยังคะ เรามาดูกันต่อเลยนะ ข้อหลอดไฟ หลอดไฟมีอยู่ด้วยกันสองแบบ แบบแรกเป็นสีขาวแบบนี้ และอีกแบบหนึ่งเป็นสีเหลืองค่ะ หลอดไฟสีขาวมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่อันคะเด็กๆ หกอันนะคะ เราก็จะเขียนจำนวนหกไปก่อนเลย เสร็จแล้วมาดูที่หลอดไฟสีเหลืองค่ะ หลอดไฟสีเหลืองมีอยู่สามนะคะ ก็คือจำนวนหกกับสามนั่นเอง หกกับสามรวมกันเป็นเท่าไหร่นะ หกกับสามรวมกันก็คือเก้านั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆทำถูกให้ขีดถูกลงไปเลยนะคะ แบบนี้แบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเด็กๆทำผิดอย่าลืมแก้นะคะ เขียนกากบาทแล้วแก้ไว้ด้านหลังเลย ต่อไปเป็นรูปถ่านค่ะ ถ่านก็มีอยู่ด้วยกันสองแบบค่ะ แบบแรกเป็นถ่านสีเขียว มีอยู่กี่ก้อนนะ คุณครูนับได้เก้าก้อนค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกตอบเก้าค่ะ และถ่านอีกแบบหนึ่งเป็นสีแดงมีหนึ่งก้อนนะคะ ก็คือจำนวนเก้ากับหนึ่งนั่นเอง เก้ากับหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะ เก้ารวมกับหนึ่งก็เป็นสิบนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเด็กๆถูกขีดถูกลงไปเลย แต่ถ้าเด็กๆผิดให้กากบาทแล้วก็แก้คำตอบไว้ด้านหลังเลยค่ะ หน้าที่ หกสิบแปด ตรวจสอบความเข้าใจ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ให้เด็กๆทำเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ มาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกนะคะ โจทย์บอกว่า ในถังขยะมีขวดสีเขียวสี่ขวด กับขวดสีฟ้าหนึ่งขวด เป็นกี่ขวด ให้เด็กๆเติมคำตอบนะคะ มีขวดสีเขียวสี่ขวด กับขวดสีฟ้าหนึ่งขวด เป็นกี่ขวดคะ ข้อที่สอง ในถังขยะมีขวดห้าขวด เพิ่มอีกสองขวด รวมเป็นกี่ขวดคะ ข้อที่สองอีกรอบนะคะ ในถังขยะมีขวดห้าขวด เพิ่มอีกสองขวด รวมเป็นกี่ขวดคะ เด็กๆเติมคำตอบเองเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ในถังขยะมีกระป๋องสีสองกระป๋อง กับกระป๋องสเปรย์หนึ่งกระป๋อง เป็นกี่กระป๋องคะ ในถังขยะมีกระป๋องสีสองกระป๋อง กับกระป๋องสเปรย์หนึ่งกระป๋อง เป็นกี่กระป๋องคะ เติมคำตอบเองเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ในถังขยะมีถ่านไฟฉายอยู่สี่ก้อน ใส่เพิ่มอีกสี่ก้อน รวมเป็นกี่ก้อนคะ อีกครั้งนะคะ ในถังขยะมีถ่านไฟฉายอยู่สี่ก้อน ใส่เพิ่มอีกสี่ก้อน รวมเป็นกี่ก้อนคะ ถ้าเด็กๆเติมคำตอบเสร็จแล้ว เรามาดูเฉลยกันค่ะ เอ เด็กๆห้ามขี้โกงเด็ดขาดนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เติมคำตอบ ให้กลับไปเติมให้เสร็จก่อน แล้วค่อยกลับมาดูเฉลยค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลย ข้อที่หนึ่ง ตอบห้าค่ะ ขวดมีขวดสีเขียวสี่ กับขวดสีฟ้าหนึ่ง สี่กับหนึ่งเป็นห้านั่นเองค่ะ ข้อที่สอง มีขวดห้าขวด เพิ่มมาอีกสองขวด รวมเป็น เจ็ดขวดค่ะ ใครถูกขีดถูกเลยนะคะ ใครผิดขีดผิดนะคะ แล้วก็แก้ ตัวเลขที่ถูกลงไปด้านหลังค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ในถังขยะมีกระป๋องสีสองกระป๋อง กับกระป๋องสเปรย์หนึ่งกระป๋อง สองกับหนึ่งเป็น สามนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบสามนะคะ ถ้าเด็กๆถูกขีดถูกเลย ข้อต่อไป ในถังขยะมีถ่านไฟฉายอยู่สี่ก้อน ใส่เพิ่มอีกสี่ก้อน รวมเป็น สี่กับสี่รวมเป็นแปดนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบแปดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะ ถูกกันหมดเลยไหมคะ วันนี้คุณครูขอจบการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง การรวมจำนวนสองจำนวน ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ บ๊ายบาย